วันนี้อสังหาเพื่อการพาณิชย์นั้นนะคะสามารถที่เขาเรียกว่าต่อยอดธุรกิจได้นั้นมีอะไรกันบ้างนะคะหลายคนถามมาเยอะแยะมากมายมาดูกันค่ะ วันนี้อันแรกก็จะเห็นเป็นในเรื่องของห้างสรรพสินค้านะคะ และ community mall นะโรงแรมนะคะและตึกออฟฟิศและตลาดนั่นเอง จะเห็นว่าสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ สามารถต่อยอดธุรกิจในด้านของเชิงพาณิชย์ สามารถสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะ นี่คือเคล็ดลับที่นำมาฝากกัน ถ้าหากนะคะไลค์ดีคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันออกไปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับใครด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันนั้นก็มาติดตามกันนะคะ และถ้าหากท่านใดวันนี้สนใจเรื่องของการลงทุนอสังหาก็สามารถปรึกษาครูไอได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาและถ้าหากสนใจในเรื่องของความรู้ก็สามารถไปติดตามครูไอได้ที่เพจครูไออสังหานะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันนั้นติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ